มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กทม.ออกแถลงผ่อนปรน สิบหก สถานที่ เริ่มพรุ่งนี้ค่ะ วันที่ สามสิบเอ็ดทับห้าทับสองห้าหกสาม พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร ครั้งที่ สิบสามทับสองห้าหกสาม ณ ห้องรัตนโกสินทร์ศาลาว่าการกทม.เสาชิงช้า เพื่อพิจารณากำหนดรายละเอียดมาตรการควบคุมดูแลสถานที่ ตามที่สบคได้มีมติให้ผ่อนปรนมาตรการเปิดสถานที่เพิ่มเติม ระยะ สาม มีการแถลงภายหลังการประชุม ถึงมาตรการผ่อนปรนสถานที่เพิ่มเติม สิบหก สถานที่ ซึ่งจะเริ่มวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมือง โฆษกกรุงเทพมหานครแถลงภายหลังการประชุมนะคะ ว่าจากการประเมินสถานการณ์เดือนพฤษภาคม พบผู้ป่วยในเพียง เก้า รายเท่านั้นจากเดือนเมษายนที่ผ่านมา ที่มีผู้ป่วยถึง สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด รายค่ะ ลดลงถึง ห้าสิบห้า เท่า ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวกรุงเทพที่ให้ความร่วมมือ จึงได้มีการผ่อนปรนเพิ่มเป็น สิบหก สถานที่ มีมาตรการหลักดังนี้ค่ะ หนึ่ง ร้านอาหารและเครื่องดื่มที่เปิดให้นั่งทานได้ อนุโลมให้นั่งทานรวมกันได้โดยเว้นระยะห่างใน หนึ่ง โต๊ะ หนึ่ง เมตร ไม่ให้หนาแน่นนะคะ สอง ในห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าและคอมมูนิตี้มอลล์ เปิดได้ถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา โดยต้องจัดการให้ทุกคนภายในห้างนะคะ ต้องเดินทางกลับบ้านได้ทันเวลาเคอร์ฟิวค่ะ สาม ร้านตัดผม ร้านเสริมสวย ร้านแต่งผม ให้บริการได้ทุกอย่างนะคะ แต่ว่าจำกัดเวลาให้บริการไม่เกิน สอง ชั่วโมง ต้องหยุดทำความสะอาดแล้วก็ถ่ายเทอากาศค่ะ สี่ คลินิกเวชกรรมเสริมความงาม สถานเสริมความงาม ร้านสักตัว ให้บริการได้ทุกอย่าง แต่ว่าจำกัดเวลาให้บริการไม่เกิน สอง ชั่วโมงนะคะ ให้ใส่หน้ากากตลอดเวลา และผู้ให้บริการหรือว่าหมอต้องใส่เฟซชิลด์ด้วยค่ะ มีการลงทะเบียนแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดนะคะ ห้า ฟิตเนสค่ะ เปิดได้ทุกแห่งให้เล่นได้ทุกกิจกรรมนะคะ แต่ว่าจำกัดจำนวนผู้เล่น เว้นระยะห่าง สอง เมตร งดอบตัว อบไอน้ำ แล้วก็ห้ามใช้ผ้าร่วมกันนะคะ หก โรงเรียนสถาบันการศึกษาให้เตรียมความพร้อมการศึกษาได้ แต่ยังไม่ให้เปิดเรียนนะคะ ส่วนโรงเรียนเอกชนที่สอนวิชาชีพ ศิลปะและกีฬาเฉพาะที่ได้ผ่อนปรน ให้เปิดได้แต่ต้องปฏิบัติตามมาตรการกำหนดอย่างเคร่งครัดค่ะ เจ็ด ศูนย์ประชุม ศูนย์แสดงสินค้า จัดแสดงสินค้าได้ จำกัดสถานที่ไม่เกิน สองหมื่น ตารางเมตรค่ะ จำกัดจำนวนคนใช้บริการ สี่ ตารางเมตรต่อคนนะคะ สูงสุดไม่เกิน ห้าพัน คน เว้นระยะห่าง หนึ่ง เมตร แล้วก็เปิดถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ แปด ศูนย์พระเครื่องนะคะ พระบูชา สนามพระเครื่อง พระบูชาเปิดได้ ไม่รวมจัดกิจกรรมสัมมนาหรือว่าจัดประกวดที่มีการรวมตัวกันนะคะ เก้า ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เด็กอ่อนวัยเรียน เปิดเพื่อทำอาหารประกอบเลี้ยง ไปส่งเด็กตามบ้านยังไม่เปิดรับเลี้ยงเด็กนะคะ สิบ สถานนวดเพื่อสุขภาพ นวดแผนไทย สปา เพื่อสุขภาพนะคะ เปิดได้ ห้ามบนใบหน้า ห้ามอบตัว อบสมุนไพร แบบหลายคน และห้ามอาบอบนวด จำกัดเวลาใช้บริการ สอง ชั่วโมงค่ะ สิบเอ็ด สถานฝึกซ้อมมวย โรงยิม ค่ายมวย เฉพาะฝึกซ้อมได้นะคะ ห้ามชกกันเองค่ะ สิบสอง สนามกีฬา อนุโลมเฉพาะฟุตบอล ฟุตซอล บาสเกตบอล วอลเลย์บอล โดยไม่มีแข่งขันนะคะ ผู้เข้าร่วมต้องไม่เกิน สิบ คน ส่วนลานโบว์ลิ่ง สเก็ต โรลเลอร์เบลดนะคะ ให้ฝึกซ้อมเท่านั้น ห้ามจัดกิจกรรมค่ะ สิบสาม สถานสอนลีลาศ สถาบันลีลาศเปิดได้นะคะ จำกัดจำนวนคนไม่เกิน ห้า ตารางเมตรต่อคนค่ะ สิบสี่ สถานที่เล่นกีฬาทางน้ำ เช่น เจ็ตสกี ไคเซิร์ฟ หรือว่าเล่นประเภทบานาน่าโบ๊ทนะคะ ห้ามการแข่งขันค่ะ สิบห้า โรงภาพยนตร์ โรงมหรสพ จำกัดจำนวนไม่เกิน สองร้อย คน งดแสดงดนตรีคอนเสิร์ต สิบหก สวนสัตว์ สถานที่จัดแสดงสัตว์ค่ะ ทุกสถานที่ที่ผ่อนปรนจะต้องปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดนะคะ ซึ่งทางกรุงเทพมหานครจะออกประกาศมาตรการทั้ง สิบหก สถานที่ในวันนี้ โดยกรุงเทพมหานครจะตรวจสถานที่ตามที่มาตรการผ่อนปรน โดยร่วมกับตำรวจและก็ฝ่ายความมั่นคงนะคะ ออกสุ่มตรวจประชาชนที่ไปใช้บริการ พบไม่เป็นไปตามมาตรการสามารถแจ้งได้ที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง ขอความร่วมมือผู้ประกอบการนะคะ ทำตามมาตรการอย่างเคร่งครัดด้วยค่ะ สำหรับการใช้แอปชัยชนะนะคะ มีความสำคัญมากในการใช้ตรวจดูความเสี่ยงในการติดเชื้อ จากการใช้งานที่ยังมีปัญหาเรื่องของการเช็คอินเช็คเอาท์สำหรับไทยชนะนะคะ จะได้มีการปรับปรุงให้สามารถใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ